แซ่บจวด สุดยอด กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับผมมิสเตอร์หนึ่งแดกไปเรื่อยอีกแล้วนะครับมีเมนูมาฝากคุณผู้ชมนะครับ นี่ครับ วันนี้เมนูของผมครับนี่ครับได้เบคอนมาครับ เลยมาพันเห็ดครับนี่ฮะ เบคอนพันเห็ดกระทะร้อนเลยครับนี่ กระทะครับแล้วก็มี ปลาหมึกครับปลาหมึก นี่ฮะเห็นปลาหมึกไหมครับ ปลาหมึกครับ ได้ปลาหมึกมาจานนึงครับ ก็กินกับแจ่วครับแจ่วน้ำมะขามนะครับ นะฮะ ช่วยใหญ่เลยครับแจ่ว ของเราครับ ฮะ นี้จะมาทำเมนูกระทะร้อนนะครับเบคอนกระทะร้อนแล้วก็มาเปิดกันเลยครับ ขออนุญาตเปิดแก๊สกัน นะ ฮะ สำหรับคุณผู้ชมท่านไหนที่เข้ามารับชมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้มิสเตอร์หนึ่งด้วยนะครับ เนยครับ เดี๋ยวเอาเนยทากันครับ นะครับทาไปเลยครับ กลิ่นหอมนะครับ นี่เราก็เอาเบคอนของเราลงไปเลยครับ โอ้เอามือเลยครับ นี่แบบนี้เลยครับคุณผู้ชม วันนี้มาแบบเมนูปิ้งย่างครับปิ้งย่าง นะ ใช้ไฟอ่อนๆนะครับ ไปเรื่อยๆครับต้องรีบครับเดี๋ยวไหม้ก่อนสุก นี่ อันนี้เล่นเบคอนล้วนๆก่อนนะครับ ขออนุญาตกินน้ำก่อนครับ ระหว่างที่รอ เบคอนสุกนะครับ กลิ่นหอมมากตอนนี้ ขออนุญาตย่างก่อนนะครับ กลิ่นหอมมาก กินน้ำรอก่อนครับ วันนี้เรามีผักกับด้วย นี่พริกครับ พริกหวาน อันนี้ผักกาดนะครับผักกาด
แก้อารมณ์
รู้สึกโต๊ะมันจะเล็กไปนะครับ กลิ่นหอมขึ้นมาแล้วครับ หมูเห็ดสุกก็ใช้ได้แล้วครับ เมนูเป็นเมนูที่ทำกินง่ายๆนะครับวันนี้ เอาเห็ดมาพันเบคอนแล้วจิ้มน้ำจิ้มแจ่ว อีสานเรานะครับน้ำมะขามเปียกครับ ตอนนี้ เบคอนพันเห็ดเราก็เหลืองได้ที่แล้วนะครับก็สุกแล้วครับกินได้ฮะ เดี๋ยวไป หรี่ไฟลงนิดนึงนะครับ จะแรงไป เรามาชิมคำแรกกันเลยครับ นี่ร้อนๆเลยครับ เห็นไหมฮะ ลุยเลยครับ นี่ครับจิ้มน้ำจิ้ม จิ้มน้ำจิ้มเลยครับ เป่าก่อนนะครับเป่าก่อนนะครับร้อนนะครับ แซ่บจวด สุดยอด ผ่านครับผ่าน เดี๋ยวลงมาพักไว้ก่อนนะครับมันร้อนครับ เดี๋ยวเราเอาชุดใหม่ลงอันนี้เอาปลาหมึกลงนะครับ เมนูนี้สุดยอดนะครับเบคอนพันเห็ด จัดเลยฮะ เดี๋ยวเอาลองปลาหมึกดูมั้งครับจะผ่านเหมือนเบคอนไหมครับ นี่ครับเป็นปลาหมึกสายนะครับ นี่นะครับใส่ไปเลยครับ เหมือนมันมีชีวิตเลยครับปลาหมึก พอโดนกระทะไปนี่ ดิ้นเลยครับ ดูดิครับ เอาเบคอนลงไปด้วยนะครับ เนยไม่ต้องใช้แล้วครับเพราะว่ามันมีอยู่ในกระทะมันหอมอยู่แล้วครับ นี่ฮะ อืม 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 จวดๆ นะครับ ลองมาพริกดูครับ พริกหวาน หวานจริงหรือเปล่านะครับ กินกับพริกดูครับ ระวังมันเข้าตานะครับ อืม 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 ปลาหมึกในหนวดที่โดโดเดเดแล้วนะครับ เบคอนลงไปอีกครับ ย่างรอเราก็กินรอครับร้อนสุกไปเรื่อยกินไปเรื่อยครับ นี่โหสุดยอด เบคอนพันเห็ดครับวันนี้เมนูมิสเตอร์หนึ่งมาแดกเบคอนพันเห็ด สำหรับใครที่เข้ามารับชมและชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้มิสเตอร์หนึ่งด้วยนะครับ ก็คลิปหน้าใครมีเมนูอะไรเด็ดๆก็ลองคอมเมนต์มาใต้คลิปนะครับ อยากให้ผมไปรีวิวแดกอะไรนะครับ เอาที่ผมกินได้นะครับคุณผู้ชมครับ นี่ฮะ จิ้มแจ่วเผ็ดๆเลยครับ ปลาหมึกของเราก็ใกล้สุกแล้วครับ เบคอนพันเห็ด จวดจวด อยากกินของอร่อยต้องใจเย็นนิดนึงนะครับ ใกล้สุกแล้วครับชุดที่สอง เดี๋ยวผมจะลองเอา มาห่อดูนะครับ เฮ้ย ห่อดูนะครับ ทำเหมือนสลัดโลครับ <laughs> ยาว นี่จิ้มนะครับ เหลืองนะครับ ปลาหมึกก็หดได้ที่แล้วครับสุกแล้วครับปลาหมึกครับ อ่ะ อันนี้ปลาหมึกลองปลาหมึกดูครับนี่ปลาหมึกสาย โอ้ย ดึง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  ดึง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 ครับ นี่ครับ ดึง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 เดี๋ยวผมมาพักไว้มันเย็นก่อนแป๊บนึงนะครับ มันจะลวกปาก จัดเลยครับ จิ้มแจ่วเรา จวดๆอยู่แล้ว แซ่บครับคุณผู้ชม เขาท่าอยู่ครับ ปลาหมึกครับ ดูแล้วครับ จิ้มไปเลยครับ จิ้มแจ่วของเรา เราเอาย่างรอต่อนะครับระหว่างที่กินอุ้ยเดี๋ยวทานในนิดนึงครับ มันแตก มันแห้งนะครับ ใส่มันพอหอมๆครับเนย จวดๆครับจวดๆเบคอน พันเห็ด ปลาหมึกต่อครับ หอมๆเลยครับ หมึกสุกแล้วครับ หมึกสุกแล้วครับ ขึ้นมาเลยครับ กลับตัวนี้รอกันครับ ปลาหมึกต่อครับ เหลืองแล้วครับ ลงไปย่างรอครับตัวนี้ กินไปกินมาก็เพลินครับจะหมดแล้วครับ ดึงนะครับปลาหมึก โอ้ยสุกแล้วครับคุณผู้ชม จัดต่อครับ เอาพักไว้ก่อนนะครับมันร้อน นี่ใส่ที่เหลือลงไปครับ ชุดสุดท้ายแล้วครับ กินไปกินมาครับเบิร์ดครับ ควันชุยชุยนะครับพี่น้องครับควันชุยชุยเลย สำหรับใครที่เข้ามารับชมคลิปนี้แล้ว ก็ขอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ปลาหมึกครับ คลิปนี้ก็ เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวอันนี้ผมเอาไว้ให้ตากล้องกินต่อนะครับไม่ไหวแล้วครับอิ่มครับเมื่อนี้ก็แซ่บอีกแล้วครับเบคอนพันเห็ดฮะ ก็สำหรับคลิปหน้า ผมจะมีเมนูอะไรมาแดกรีวิวให้พี่น้องรับชมอีกก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจผมนะครับกดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปของผมนะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับกราบสวัสดีครับแซ่บๆน้ำกันครับ